สวัสดีครับ ท่านสมาชิกครับ พบกับรายการใครชนะวะ <laughs> เออคิดคอนเทนต์ได้ไงครับ วันนี้เราจะพูดถึง เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับ นัดแรก มีใส่ทีมด้วยกันนะครับ แข่งกันสองคู่นะครับ คู่แรกเป็นทางด้าน เรอัลมาดริดครับแชมป์สิบสามสมัยนะครับ พบกับเชลซีครับ แชมป์หนึ่งสมัยนะครับในถ้วย รายการนี้นะครับ ก็ จบลงด้วยสกอร์เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในนัดแรกนะฮะ ก็เชลซีได้ประตูขึ้นนำก่อนจากคริสเตียนพูลิซิชครับ กัปตันอเมริกาในนาทีที่สิบสามนะครับ ก็เป็นการเปิดบอลจากรูดิเกอร์ครับเปิด ตักข้ามแผงหลังของเรอัลมาดริดแล้วก็ก่อนที่เขาจะเอาบอลลงอย่างสุดสวยเลยนะครับแล้วก็ ล็อกหลบทิโบกุตูนะครับนายด่านของเรอัลมาดริดแล้วก็ยิงเข้าไปโล่งๆเลยนะฮะเชลซีออกนำตั้งแต่นาทีที่สิบสาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนที่คาริมเบนเซม่าครับหัวหอกของฝรั่งเศสนะครับ กองหน้าตัวเก่งประสบการณ์สูงของเรอัลมาดริด จะมายิงตีเสมอในนาทีที่ยี่สิบเก้าครับจากการ จังหวะเตะมุมครับ โทนี่โครสไหลต่อให้กับลูก้าโมริชลูก้าโมริชก็ไหลต่อให้กับ มาเซโลครับมาเซโลก็เปิดด้วยเท้าซ้ายบอลเข้าหัวของ ทางด้าน คิมมาเซโลนะครับ ก็โหม่งชงต่อให้กับคาริมเบนเซม่า คาริมเบนเซม่าก็พักด้วยหัวจังหวะหนึ่งแล้วก็ เกือบเกือบจะโน้ม ตีลังกาเข้าไปนะครับเป็นการตวัดยิงมากกว่าครับยิงเร็วแล้วก็บอลพุ่งแรงแล้วเสียบตาข่ายเลยครับอาดูเมนดี้ก็หมดสิทธิ์ รับประตูไปครับจบครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังทำอะไรไม่ได้ครับก็จบด้วยสกอร์นี้ครับเรอัลมาดริดเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ เอ็นโกโล กองเต้ก็เป็น ได้ Man of the Match ไปด้วยครับเนื่องจากว่า เขาเป็นนักเตะคนเดียวนะครับที่วิ่งทั่วสนามจริงครับแล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเอ็นโกโล กองเต้ครับมีส่วนสำคัญ ช่วยให้เชลซีครับมายิง เรอัลมาดริดได้ถึงสนาม นะครับในเกม เยือนครั้งนี้ครับแถมได้ away goal กลับบ้านไปด้วย และก็ กุมความได้เปรียบในนัดแรกไปก่อนครับเชลซีครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเรอัลมาดริดจะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ พวกเขาต้องบุกไปยิงเชลซีให้ได้ก่อนประตูแรกนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าจบด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองก็ต้องต่อเวลากันต่อไปนะครับแต่ถ้าจะเสมอพวกเขาก็ต้องยิง ให้ได้ถึงสองประตูนะครับถ้าเสมอ สองสอง เชลซีตกรอบเรอัลมาดริดเข้ารอบนะครับ หรือว่าพวกเขาจะชนะเชลซีด้วยสกอร์ไหนก็ได้นะครับพวกเขาก็ถึงจะเข้ารอบนะครับส่วนเชลซีนะครับถ้าไม่ยิงเพิ่มก็ต้อง ไม่เสียประตูนะครับพวกเขาถึงจะมีโอกาสเข้ารอบ ถ้าเสมอด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในนัดที่สองพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายเข้ารอบด้วยกฎ away goal นะครับแต่ถ้าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องต่อเวลาออกไปเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเสมอ สองสอง พวกเขาก็ต้อง ตกรอบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือ ความได้เปรียบเสียเปรียบในนัดแรกของ คู่เรอัลมาดริดกับเชลซีครับ คู่ต่อมาครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่างคนนี้ก็ต่างเป็นว่าที่แชมป์ของแต่ละลีกเลยนะฮะ ก็ปารีสครับออกนำไปก่อนจากมากินยอสในนาทีที่สิบห้าครับจบครึ่งแรกก็ปารีสนำ แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลายท่านก็คงสบายใจครับแต่ว่าถ้าว่าครึ่งหลังครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตามตีเสมอในนาทีที่หกสิบสี่ครับจาก เควินเดบรอยนะครับ ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มี away goal ครับในนาทีที่หกสิบสี่ หลังก่อนที่จะมายิงแซงนำครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดจาก ริยัสมาเลสนะครับก็จบเกมครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถบุกไปชนะเรอัลมาอ่าผิดจุด สามารถบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ครับถึงถิ่นด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ จบเกมนี้ก็เควินเดบรอยเป็น Man of the Match ของเกมด้วยนะครับ ก็ปฐมบทแห่งการเส้นทางสู่อิสตันบูลครับ ถ้าพวกเขา จะชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปารีสฮะ นัดที่สองจะต้องบุก ไปชนะแมนซิตี้ให้ได้อย่างน้อยสองประตูเลยนะครับคืออย่างน้อยต้องยิงให้ได้สองประตูก่อนนะครับ ถ้าพวกเขา ชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ พวกเขาก็จะเข้ารอบแต่ถ้าชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก็ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับแต่ถ้ายิงมากกว่าสองประตูพวกเขาก็ อาจจะมีโอกาสเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับ ก็ จบเกมครับสองคู่เรอัลมาดริดเสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ปารีสพ่ายกับเชลแมนเอ่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสองนะครับตอนนี้ก็ใครที่เป็นแฟนทีมไหนก็ การเข้ารอบก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะเข้ารอบตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่ามีสูงกันเลยทีเดียวนะครับ ทีมที่จะผ่านเข้าไปรอในอิสตันบูลนะครับ นัดที่สองก็จะไปเตะในวันที่สี่และก็ห้าพฤษภาคมนะครับวันที่สี่ก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับปารีสนะครับ แล้วก็ เชลซีพบกับเรอัลมาดริดในวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ ต้องบอกว่า กำลังขับเคี่ยวได้สนุกเลยนะครับโดยเฉพาะคู่แรกนะครับ เรอัลมาดริดนี่เสมอเชลซีนี่ถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนอย่างแท้จริงเลยครับ ก็ หลังจากนี้ครับ ในเรื่องราวของ ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเส้นทางแห่งการสู่ สนามนัดชิงที่อิสตันบูลประเทศตุรกีครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่านัดที่สองแล้วท้ายที่สุดแล้วครับทีมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เชลซีจะสามารถเข้าไปชิงด้วยกันเองได้หรือไม่นะครับเนื่องจากว่านัดแรกพวกเขากุมความได้เปรียบ เยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซีก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับ ต้องมารอลุ้นกันว่านัดที่สองจะเป็นยังไงวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าละกันครับกับรายการใครชนะวะ <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปต่อไปแล้วกันครับวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนเกมนะครับคริสเตียนพูลิซิช ถูกนักข่าวถามว่าพวกเขากลัวหรือเปล่าที่จะต้องเจอกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งสเปนนะครับ โดยเฉพาะ กองหลังตัวเก่าอย่างรามอสนะครับคริสเตียนพูลิซิชก็เลยตอบไปว่า ไม่กลัวหรอกครับ รามอส ผมไม่เคยต้องกลัวใครทั้งนั้น นะครับ แล้วก็รามอส ก็เลยตอบกลับคืนมาว่าเชลซีไม่จำเป็นต้องกลัวเราหรอกครับ แต่ว่าคริสเตียนพูลิซิชนี้เขาเล่นให้เชลซีหรือเปล่านะฮะเป็นจิตวิทยาในการ โต้เถียงคำถามกันนะครับ หลังจากนั้นคริสเตียนพูลิซิชก็ยิงประตูแบบ คลาสสิกเลยนะครับล็อกหลบจิบูประตู ประตูระดับโลกแล้วก็ยิงเข้าไปโล่งๆนะครับนี่ก็ตอกย้ำในความเป็นคริสเตียนพูลิซิช กัปตันอเมริกานั่นเองครับ ท้ายเกมครับหลังจากจบเกมเรอัลมาดริดหนึ่งเชลซีหนึ่งครับ โค้ชทั้งสองทีมก็ให้สัมภาษณ์ว่า ซีดาดีซีดานครับให้สัมภาษณ์ก่อนว่าเชลซีเป็นทีมที่ดีครับแต่ว่าเรายังเชื่อมั่นในศักยภาพในทีม ยังอยากลุ้นในนัดที่สองกันดูต่อไปครับ ส่วนโทมัสทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าเรอัลมาดริด เป็นเกมรับที่เหนียวแน่นแต่ว่าพวกเราก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ขอให้ นักเตะทุกคนครับเล่นด้วยความมุ่งมั่นและจะประสบความสำเร็จครับนี่ก็คือ การสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะฮะ ส่วนทางด้านคู่ปารีสกับเรอัลเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับ นะ ส่วนเกมนี้เดวินเดบอยต้องบอกว่าถือเป็นยอดนักเตะคนหนึ่งของโลกจริงครับเขาแสดงให้เห็นการแล้วว่าการเจออย่างกองหน้าตัวเก่งของปารีสอย่างเนย์ม่าร์ครับก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อทีมพวกเขาเลยนะครับก็วันนี้ทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเป็นทีมเยือนทั้งคู่ต่าง ทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นความหวังของเกาะอังกฤษในปีนี้เราดูกันว่า ท้ายสุดแล้วเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะสามารถชิงกันเองได้หรือไม่นะครับและถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยหัวโตใบนี้ จะไปอยู่ในเกาะอังกฤษได้หรือไม่นะครับเรา ติดตามตอนต่อไปกันแล้วครับวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วกันครับสวัสดีครับ